หรือว่าการทำหัตถการต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดอื่นๆ หรือว่าในส่วนของทันตกรรมเองก็มีการรอคิวค่อนข้างนานนะครับเนื่องจากว่า
ขอบคุณมากวันนี้
และโรงพยาบาล ให้สถานที่ครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อประชาชนจึงได้ดำเนินการจัดให้มีการเปิด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด โรงพยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาล ปรากฏว่า มีผู้สิบเจ็ดและ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ คลินิกเฉพาะทางของทันตกรรมที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ได้เปิดนอก โดย ที่เจ็บป่วยเรื้อรังชนิดไม่ติดต่อได้แก่โรคเบาหวานทั่วไป ทั้งนี้ก็จะของประชาชนด้วย นอกจากนี้ระงับความเจ็บปวดของกลุ่มงานวิสัญญี และเปิดให้บริการโดยศูนย์โรคหัวใจ การการตรวจพิเศษทางด้านรังสี และนี้ได้รับความสนใจและความร่วมมือจากภาค บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วจึง
ท่านผู้บริหาร โรงแรม เค พี แกรนด์ท่านผู้อำนวยการ จันทบุรีนะฮะท่านรองปลัดอบต นั่นหมายถึงว่าหลังจากสี่โมงเป็นต้นไปนะครับรวมทั้งวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ความเป็นมาที่จะเกิดขึ้นนะครับก็มีอยู่สามประการประชาชนที่มารอคิวนะฮะก็คงจะรับความสะดวกสบายสิบหกชั่วโมงหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเป็นไปได้นะครับเศษเฉพาะทางเวลาราชการจะทำให้คิวนี้สั้นได้นะฮะก็คงเป็นตามคิวตามเวรที่หมอท่านนั้นออกก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนแล้วก็ฝ่ายประชาชนที่จะมาร่วม
ภาพ เพื่อธำรงบุคลากรให้คงอยู่
อยู่ที่ไหนคะ อยู่นี่แล้วใช่ไหมคะ อยู่นี่แล้วใช่ไหมคะ เราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียบหนึ่ง ค่ะ แยกซ้ายขวาเราจะเห็นพลุนะคะ ท่านผู้บริหารทุกท่านแยกซ้ายขวาแล้วพวกเราจะเห็นพลุด้านกลางนะคะ แยกร่างเป็นด้านซ้ายกับด้านขวาค่ะ พลุจะอยู่ตรงกลางนะคะ อ๋อ